นะท่านผู้ชมนะ หมดโคโรนาจะทำโฮมสเตย์นะ Only for in the slow, in the share, in the make, in the like YouTube number me. Now me open only for 3 months, 4 months, I don't know นะ Only for in the share, in the like, in the like, in the share YouTube number me กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube ผมเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ Aqkaqyaq aqyuif aqnyir deuq keuv ngaq kir meuq hmq mawr nar กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม laer ghae nya mae de aqyuif aqnyir deuq de. Ngar-awq Aqkaqyaq ma de. Iqnan nar guiqlanq sarler เดี๋ยวผมจะไปทำเข้าป่านะ จะสวดมนต์นั่งสมาธินะ Only for in the north, in the mountain, I go only for Buddha, I like Buddha, I make นั่งสมาธินี่คุยยังไงไม่รู้นะ ภาษาอังกฤษอ่ะ ก็คุยไม่เป็น บ้านอยู่ดอยนะ Only for me in the north boy me speak little bit, little bit English. โอเคนะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังนะ เดี๋ยวจะเข้าป่ากันนะ จะเข้าป่ากันนะ นี่เป็นสุดเขตชาวบ้านแล้วนะ มะละกอหนึ่งลูก ถ้านกไม่เจาะเสกกู แต่เจาะไปแล้วนะ นกเจาะไปแล้วนะ ไม่เป็นไรนะ ชอบเข้าป่านะ สวดมนต์กันนะ วันนี้จะถ่ายยาวๆนะ Only for the slow camera, only for video, 1 hour, 2 hour, I don't know. Only for me movie, video long time, yeah, 1 hour, 2 hour จะถ่ายยาวๆนะ วิดีโอ myanmir dae taq-eu ghae de aqyuif aqnyir deuq de. จะสวดมนต์นะ Only for Buddha, 1 hour, 2 hour, I don't know. Me speak little bit. ต้องหาที่สงบนะ นั่งสมาธินะ ผมชอบอย่างนี้นะ ถ้าใครจะมองว่า <coughs> ผมบ้าหรือยังไง ผมก็ไม่แคร์นะ เพราะว่าผมชอบแบบนี้นะ เป็นป่านะ เป็นป่านะ ท่านผู้ชมนะ <coughs> ตัดผมมาเรียบร้อยนะ สวัสดีทุกคนนะ หอมนะ นะ เป็นป่าอย่างนี้นะ จะสวดมนต์กันนะ เราไปลึกนะครับ อันนี้ in the mountain no have Wi-Fi, no have internet นะ No have only for SIM card, no have only for SIM card, not telephone, no have Wi-Fi in the mountain. I want people, 1,000 people, all for in the slow, in the share, in the like YouTube me. Yeah, I want only for original photo, camera, video, yeah, photo, yeah. I want me in the note boy, me speak little bit, speak not too much นะผมต้องการคนนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ 1,000 คนนะครับ เหนื่อยนะ กดไลค์กดแชร์ยังไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยว <coughs> วันนี้จะทำการไลฟ์สด ยาวๆนะครับ เข้าป่านะ บรรยากาศป่าเหมือนฝนจะตกด้วยนะ ดู สถานที่ด้วยนะว่าตรงไหนที่ สมควร เหมาะแก่การ นั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมนะก็ สงบจิตของผมนะผมเรียนวิชาฤาษีนะ นารอดนะปู่ฤาษีนารอดดอนดงนะ มันแล้วแต่ ความชอบส่วนบุคคลนะ เหนื่อยนะอันนี้ต้องตัดถนนไปอีกเส้นหนึ่งครับ นี่นะ ไม้ใครวะ ไปตัดอะไรทิ้งไว้เอา ไม้ตัวนี้ ไม่ทราบหรืออะไรเนี่ย นี่มานะ ชื่อเจ้าเขานะ ถ้าสนใจเหล็กไหลแบบนี้ก็อินบ็อกซ์มานะครับ อันนี้คือเหล็กไหลนะครับ มีเหล็กไหลเพลินกับเหล็กไหลเจ้าป่านะครับ แต่ผมคิดว่าผมไม่ปล่อยนะครับ จะถวายวัดให้หมดแล้วนะครับ คือจะเหลือไว้ที่ผมแค่องค์เดียวก็พอแล้วนะ ขณะผมถือศีลรักษาศีลปฏิบัติอย่างนี้นะ ผมยังรักษา ผมคิดว่าผมรักษาเหล็กไหลไม่ได้นะ ผมสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันนะ ผมคิดว่า ถึงผมจะรักษาได้นะ แต่มันก็ไม่เกิดประโยชน์กับผมนะ สู้ผมไปถวายวัดนะ ถวายวัดแล้วก็ให้ใส่ธาตุเจดีย์อย่างนี้นะ กันฟ้าผ่านะ ได้นะ ผู้ที่มีเหล็กไหลนั้นต้องสวดมนต์นั่งสมาธินะ รักษาศีลนะ ถ้ารักษาศีลห้าไม่ได้นะ ก็ต้องมีกฎตายนะ หนึ่งข้อของเหล็กไหลนะ ก็คือห้ามผิดลูกผิดเมียชาวบ้านนะ ห้ามเจ้าชู้นะ ห้ามนอกใจนะ อันนี้คือกฎตายเลยนะ แล้วก็ต้องสวดมนต์ทำบุญบ่อยๆนะ แต่ผมจะถวายให้พระอาจารย์ปู่นะ ถึงป่านะครับ จะถวายเหล็กไหลพวกนี้ให้กับพระอาจารย์ปู่ผมนะ ว่าเพื่อที่เอาไปให้แจกจ่ายวัดวาอารามต่างๆนะ เพื่อที่จะได้ไปใส่ธาตุเจดีย์ธาตุวิหารอย่างนี้นะ กันฟ้าผ่านะ พวกนี้จะมีเทพเทวาคุ้มครองอยู่นะ จะมีเทพเทวดาและญาตินะคนธรรพ์คุ้มครองอยู่นะ แต่ถ้าบุคคลที่ขายตามตลาดนะ ถ้าเช่าไปนะ ไม่มีการสวดมนต์ สวดมนต์แร่เหล็กไหลไม่เป็นนะ อันนี้เก็บได้อยู่ตรงนี้นะ ในป่านี้นะ ซึ่งจะเจอก็เจอนะ ถ้าสวดมนต์ไม่เป็นก็เท่ากับว่าเหมือนแขวนก้อนหินหนึ่งก้อนนะ จะไม่มีอิทธิคุณอิทธิฤทธิ์อะไรนะ เหล็กไหลจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าคนที่บูชาเหล็กไหลนะ ฟังผมให้ดีนะ นี่คือเหล็กไหลนะ ฟังผมให้ดีนะ คุณต้องสวดมนต์นะ นั่งสมาธิแผ่บุญนะ ต้องมีศีลห้านะ นี่คือเหล็กไหลนะ ดูดีๆนะ เหล็กไหลปู่เจ้าป่านะ เดี๋ยวจะถ่ายเปิดแฟลชก่อนนะ เหล็กไหล เปิดแฟลชนะ อันนี้เหล็กไหลปู่เจ้าป่ากับเหล็กไหลเพลินนะ ก้อนนี้เป็นเหล็กไหลเพลินนะ นี่เหล็กไหลเพลิน เหล็กไหลปู่เจ้าป่า เราได้สองก้อนนะ เก็บได้อยู่ตรงนี้นะ แต่จะไปถวายวัดนะ ไม่ได้ตั้งใจมาหานะ แต่ตัวของเขารู้สึกจะร้อนๆ เหมือนมีพลังนะ เหมือนมีพลัง แต่สองก้อนนี้จะเก็บไว้นะ แต่ที่อยู่ที่บ้านนี่มีเป็นร้อยๆ พระธาตุนะ มีทั้งหินเขี้ยวแก้วหนุมานนะ มีทั้งกาฝาก 108 นะ นะครับ แล้วก็มีทั้ง เหล็กไหลปู่เจ้ามหาสมิงเหล็กนะ เหล็กไหลปู่เจ้ามหาสมิงไพรนะ เหล็กไหลปู่เจ้าป่านะ แล้วก็ เหล็กไหลตาน้ำนะ เหล็กมีหลายเหล็กไหลนะ 8-9 สายพันธุ์นะ เดี๋ยวจะไปถวายกับพระอาจารย์ปู่ผมนะ เพราะว่า อยู่กับผมอะเยอะแล้วนะ อยู่ที่ในคอพ่อค้านี่ก็เยอะนะ นี่นะ อันนี้ก็เหล็กไหลนะ แค่นี้ที่ผมแขวนแค่นี้พอแต่สองอันนี้ก็จะเก็บไว้ หรือไม่ก็ถวายให้เลยนะ ไม่น่าจะเก็บไว้แล้วนะ ถวายให้ พระอาจารย์ปู่ผมนะ เพื่อที่ จะได้ไปแจกจ่ายตามวัดวาอาราม ใส่ธาตุเจดีย์นะ กันฟ้าผ่านะ อยู่กับวัดมันจะดีกว่านะ ถึงผมจะเป็นคนเจอมา เก็บวัตถุพวกนี้มา แต่ผมไปถวายวัดนี่ มันจะได้บุญกุศลมากกว่า ผมปล่อยบูชาอีกนะ การที่จะปล่อยบูชาตามตลาดนั้นนะ ผมไม่ได้ ว่าต้องการตลาดใครนะ ที่จะปล่อยบูชาตามตลาดได้นะ คุณต้องสวดมนต์นะ ต้องนั่งสมาธินะ ต้องแผ่บุญกุศลนะ นะครับ แล้วก็ ต้องมีศีลห้านะ ถ้ามีศีลห้าบริบูรณ์ อิทธิคุณพุทธคุณเนี่ยเรียกหวยเรียกทรัพย์นี่เงินทองไม่ขาดมือนะ ผมอยู่มาตกงานตั้งแต่โควิดมานะ ผมได้เหล็กไหลมานะ ไม่เคยทำงานเลยนะ เหล็กไหลนี่ไม่รู้ดึงตังค์มาให้ผมยังไงนะ ผมก็งงนะ ถึงเวลาก็จะมีคนมาช่วยผมเองนะ ผมก็งงนะ จะมีค่าข้าวจะมีค่าอะไร มานะ จะเป็นอย่างนี้นะ ไม่มากก็ไม่น้อยนะ อันนี้เดี๋ยว เราหาป่าที่มันสงบสงบก่อนนะ นะครับ ก็จะไม่ปล่อยนะท่านผู้ชมนะ ไม่ปล่อยนะ แต่ ยิ่งถูก็ยิ่งดำยิ่งเลื่อมยิ่งมันยิ่งใสนะ เดี๋ยวจะถูให้ดูนะ นี่นะ ใสเลยนะ นี่คือเหล็กไหลนะ เหล็กไหลเพลินนะ นี่นะ ก้อนนี้เป็นเหล็กไหลเพลินนะ นะครับ แม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะ บางธาตุบางชนิด แม่เหล็กก็จะดูดติดนะครับ แต่ สิ่งสำคัญคือตอนนี้ผมจะไปทางไหนนะ อันนี้มันจะเป็นป่านะ สิ่งสำคัญคือ ตอนนี้ผมจะไปไหนนะ แค่นั้นเองนะ ไอพี่เขา ไอพี่เขา เรียกหมานะ หมานี่ก็จะแผ่บุญ กุศลให้นะ โอ้ ต้นนี้ มันต้นอะไรเนี่ย มันคือต้นอะไร สวยนะ แต่เราไม่เอานะ ไม่หยิบไปมั่วนะ ไม่รู้ว่าอะไรนะ มันสวยดี เอ๊ะ เหมือน ว่านต้นค้างคาวผีหรือเปล่าวะเนี่ย เหมือนว่านต้นค้างคาวผีนะ แต่เอาไว้นี่ก่อนนะ เราจะไม่หยิบไปนะ มีนะ หมาผมนะ อยู่ป่าเข้ามาป่าลึกแล้วนะ ลึกพอควรนะครับ ตรงนี้จะมีธาตุพวกนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ จะมีธาตุอะไรพวกนี้แปลกๆประหลาดเยอะนะครับ ต้องเป็นคนที่มีคาถาอาคมนะครับ ถึงจะเอาเหล็กไหลพวกนี้มาได้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทางอีกหนึ่งนะครับ ถึงจะเอามาได้ต้องมีคาถาอาคมด้วยนะครับ นี่คือเหล็กไหลเพลินนะครับ อันนี้เหล็กไหลปู่เจ้ามหาสมิงเหล็กนะครับ แบบเดียวกันกับที่พ่อค้าแขวนอยู่นะครับ แบบเดียวกันนะครับ นี่นะครับ แบบเดียวกันนะครับ แบบเดียวกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้หินเขี้ยวแก้วหนุมานนะครับ ส่วนข้างหลังนี้พระนวโกฏนะครับ นวโกฏเห็นไม่เห็นไม่รู้นะ ไม่มีคนถ่ายนะครับ แล้วแต่ทำบุญนะ ไม่ได้โปรโมทนะ ไม่ปล่อยบูชานั้น มันจะถวายวัดให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาที่เหมาะๆนะ จะหาที่เหมาะๆ นั่งสมาธิสวดมนต์กันนะ เราจะหาที่เหมาะๆ เฮ้ย ตรงนี้เหมาะหรือเปล่าเนาะ ตรงไหน ใครมาตั้งไม้มาอะไรวะเนี่ย แต่มันก็จะรกไปเนาะ เราจะขึ้นข้างบนนะ วันนี้ผมจะมาในป่าอย่างนี้นะ ผมชอบนะ เอาตรงนี้เลยดีกว่านะ ตรงนี้ได้ไหม ตรงโขดหินนี่เลยนะ เหมาะมากเลยนะ อ้าวนะ เออ จะเป็นป่าอย่างนี้นะ นี่นะ เหล็กไหลนะ ถ้าใครสนใจก็ แต่คิดว่าไม่ปล่อยนะ จะถวายวัดให้หมดเลยนะ ป่านะ เดี๋ยวจะไปนั่งตรงไหนดีนะ พอดี <laughs> เก็บมาเมื่อกี้นี่นะครับ เดี๋ยวจะนั่งตรงนี้นะ เราจะไม่ทำลายธรรมชาตินะ เอานะ ปวดฉี่อะไรเวลานี้นะ ขออนุญาตองค์พระพรหมเจ้าที่เจ้าทางนะ นั่งตรงนี้ฉี่ตรงนี้นะครับ เราจะไม่ยึดติดกับอะไรนะ ผมเน้น ผมอยากจะบรรลุนะครับ ผมอยากบรรลุนะครับ ผมอยากจะบรรลุนะ ไม่อยากวนเวียนตายเกิดแบบนี้นะครับ ผมมองเห็นความทุกข์ มองเห็นธาตุดินน้ำลมไฟนะ ว่าไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรานะ แต่ยังไม่ถึงเวลาบวชของผมนะครับ ผมจะบวชตอนอายุ 50 ปีนะครับ ผมจะสร้างบุญ สร้างทานเต็มที่นะครับ เหล็กไหลที่อยู่ในบ้านนั้น จะไปถวายวัดให้หมดนะ เอาไปแจกจ่ายทั่ววัดทั้งอำเภอเลยนะ เพราะว่าผมจะได้บุญมหากุศลมากกว่าการปล่อยให้บูชานะ ถึงผมปล่อยบูชาก็ได้ค่าบูชาไม่กี่บาทนะครับ แล้วก็คนที่เอาไปก็จะสวดมนต์ผมเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ฉะนั้นผมจะไม่เล่นกับเหล็กไหล วัตถุธาตุพวกนี้จะมีอาถรรพ์นะครับ ผมจะแขวนอยู่ที่อยู่ในตัวผมแค่นี้พอนะครับ จะไม่คุยเยอะนะครับ ปกติจะแขวนอยู่ 5 ชนิดนะ มีเหล็กไหลเพลิงกับเหล็กไหลตาน้ำนะ แต่ทีนี้มันหลุดไปนะ อยู่ที่บ้านนะ เดี๋ยววันนี้จะไปทำการทำความสะอาดนะ แล้วก็จะไปถวายวัดเลยนะ เดี๋ยววันที่ 1 จะไปถวายนะ เดี๋ยวจะสวดมนต์นะ จะสวดมนต์นะ ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดไหมนะ แป๊บหนึ่งนะ ก็ป่าจะเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าจะเปิดไฟรุนแรงไม่ได้นะ เดี๋ยวผมฉี่ตรงนี้นั่งตรงนี้เลยนะ เพราะว่าผมไม่อะไรมากมายอยู่แล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมนะ แล้วเจอของดีอีกละ นึกอยากจะเจอก็เจอนะ อันนี้สงสัยผมต้องเก็บแล้วนะ กล้องกระติดนิดเดียวนะ ในป่านี้มีอะไรแปลกๆเยอะแยะนะ อันนี้คือ เอา อันนี้คือ เอา แตกไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าก้อนอะไรนะ มันเป็นดินแบบม้วนๆนะ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตครับผู้ชมนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งนะ จะทำการเปลี่ยนเสื้อนะ นี่ยังไงวะเนี่ย ขออนุญาตนะ มันไม่มีคนถ่ายนะ ก็ทำใจนะ นั่งตรงนี้เลยนะ วันนี้ ตรงนี้เหมาะมากเลยนะ เหมาะผมนะ ก็ตรงนี้ไม่ว่าน่าจะเหมาะนะครับ เพราะว่าจะนั่งสมาธิด้วยนะท่านผู้ชมนะ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะ เปลี่ยนเสื้อก่อนนะ ขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อนะ ชุดขาวตัวนี้ ปัจจัยเราไม่พอนะ ไม่มีปัญญาแม้กระทั่งซื้อชุดขาวใหม่นะครับ เดี๋ยวรอถูกหวยงวดนี้ก่อนนะ จะเปย์ใหม่ให้เมียด้วยนะ เมียอยากสวดมนต์ด้วยนะ เอานะ ก็บรรยากาศเป็นอย่างนี้นะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ จะมีคลิปที่ 2